พุ้นค่ะ เพิ่นไปได้แล้วค่ะพี่น้อง แต่เฮาไปบ่ได้ค่ะพี่น้องค่ะ พุ้นนะคะ รถไถเพิ่นไปได้เนาะค่ะ เพิ่นบอกว่าถ้ารถมอเตอร์ไซค์เอาไปได้ว่าซั่น นี่น้ำห้วยตันทางเฮาค่ะพี่น้อง น้ำป่ามาค่ะ มอเตอร์ไซค์เพิ่นสิให้เอาขึ้นรถไปนำอยู่ค่ะ แต่อันนี้เป็นรถเก๋งน้อยเนาะค่ะ รถเตี้ยค่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ เด้อค่ะ ไปบ่ได้หรอกค่ะพี่น้อง น้ำหลายเติบ รถเก๋งเพิ่นไป โอ้ รถไถเพิ่นไปได้หรอกค่ะพี่น้อง แต่เฮาไปบ่ได้ค่ะพี่น้อง เบิ่งดิ น้ำหลายคักหลายแน่ค่ะพี่น้องค่ะ พุ้น รถไถเพิ่นไปแล้วค่ะ เพิ่นไปได้แล้ว มีเรืออยู่ฟากนั่นอยู่ค่ะ แต่ว่าเฮารถใส่ไปบ่ได้เนาะค่ะ แต่คนน่ะสิใส่ไปได้อยู่ เพิ่นซอยเอาอัน เขาเอิ้นอีหยัง ไม้ที่ไหลมาตามน้ำนะคะ ตอไม้ต่างๆ เพิ่นซอยเอาขึ้นไปค่ะพี่น้อง อุ้ย ตกใจ <laughs> ตกใจค่ะพี่น้อง คลื่นยักษ์ ตกใจค่ะ เมื่อกี้รถไถเพิ่นโยกน้ำแล้วน้ำนั่นมาแล้วค่ะ พี่น้อง เฮ็ดหยังอยู่แก่พุ้น เรือนั่งได้บ่หั่นน่ะ ฮะ เบิ่งน้ำซื่อๆ เอารถมาตอนแรกน่ะบ่ได้เบรก เหยียบสมว่าลงมา รถหลายแล้วติ แล้วเรือผู้ใดพาขับ เรือผู้ใดพาขี่ มีคนขี่เป็นอยู่ติเรือน่ะ เบิ่งมอเตอร์ไซค์ เบิ่งมอเตอร์ไซค์เพิ่นสิกล้ามาบ่ค่ะพี่น้อง มอเตอร์ไซค์เพิ่นกำลังมาค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ กล้ามาบ่ นี่ล่ะค่ะ เป็นทุกปีค่ะพี่น้อง ถนนบ้านเฮาสิมีสองหม่อง หม่องนี้กับอีกหม่องข้างหน้า มันก็สิท่วมอีกไหมค่ะพี่น้อง ถ้าฝนตกติดต่อกันหลายๆ มื้อแบบนี้เนาะค่ะ ก็ท่วมทุกเทื่อค่ะ ท่วมทุกปีค่ะ ถนนเนี่ย เฮาก็สิออกไปข้างนอกบ่ได้ เส้นนี้ก็สิออก บ้านเฮา เฮาก็สิออกไปตลาด ออกไปข้างนอกบ่ได้เลยค่ะ ทางสัญจรบ่ได้เลยค่ะ เพิ่นมีเรือทางพุ้นอยู่ค่ะพี่น้อง แต่ว่าบ่กล้า มอเตอร์ไซค์เพิ่นมาได้หรอกค่ะพี่น้อง โอ้ อยู่บ้านไหนคะเนี่ย
อยู่หนองหินครับ
เอ้า จะไปไหน ทำไมถึงมาทางนี้
หาลูกครับ
โอ้
วันอาทิตย์จะมาหาครับ
เอ๊ะ โอ้ย เพิ่นสิไปหาลูก
ไอ้ข้างวัดมานั้นน้ำลึกอยู่แค่นี้แหละ
ตรงนั้นลึกไหม ตรงข้างหน้า
ครับ
โอ้ ทำไมกล้ามา เอาลองสตาร์ทดูสิ สตาร์ทติดไหมเนี่ย